ครับ สวัสดีครับช่อง YouTube สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์นะครับ วันนี้ผมจะรีวิว บิ๊กกันนะครับ การใช้ปืนฉีดน้ำแรงดันสูงนะครับ พี่น้องครับ ขนาดตรงนี้นิ้วครึ่งนะครับ สวม ตอนนี้ผมจะพาพี่น้องดูนะครับว่า ผมได้เอามาใช้ครั้งแรกนะครับ ปรากฏว่า น้ำออกพุ่งดีมากนะครับ แต่ว่ามันไม่ขยับนะครับ ตัวนี้มันไม่ขยับสาเหตุเนื่องจากว่าสปริงตรงนี้แข็งนะครับ ทีนี้ บิ๊กกันตัวนี้นะครับ เป็นบิ๊กกันที่สามารถที่จะตั้งองศาได้นะครับ พี่น้องดูได้นะครับนี่ด้านหลังตรงนี้นะครับ ด้านที่ตั้งองศานะครับ นี่นะครับดูได้ หาว่าต้องการล็อกนะครับ ให้ปืนฉีดน้ำนี้นะครับ ฉีดน้ำอยู่ตรงจุดเดิมก็ล็อกแบบนี้นะครับ พี่น้องบีบตัวนี้เข้าหากัน แต่อยากจะได้ กี่องศาพี่น้องก็ทำเอานะครับ นี่แหละครับ ขยับตัวนี้ สมมติว่าผมอยากจะได้180 องศานะครับ เราก็ขยับเอานะครับ นี่แหละครับ180 องศาครับ พอเวลามันหมุนไป นะครับ ตัวนี้ก็จะดีด นี่แหละครับ ดีดก็กลับ หมุนไปถึงตัวนี้นะครับ มันก็จะดีดแล้วก็กลับ ครับ นี่แหละครับ คือตัวตรงนี้เป็นตัวล็อก กี่องศา พี่น้องก็สามารถที่จะ ขยับ ตัวนี้ได้นะครับ หากว่าอยากได้ องศาน้อยๆหน่อยก็บีบตัวนี้เข้าหากัน อยากได้ ประมาณ 360 องศาเราก็บีบ ให้รวบกันนะครับ ลักษณะนี้นะครับ นี่แหละครับง่ายๆนะครับ ตอนนี้ข้อสำคัญจุดนี้นะครับ ที่พี่น้องนี่แหละครับ ดึงออกเลยนะครับ ที่พี่น้องที่เอาไปใช้นะครับ อาจจะไม่ทราบนะครับว่า มันมีข้อสำคัญอย่างไงนะครับ ออกสปริงตัวนี้แหละครับสำคัญมาก คือ วิธีปรับหาว่าสปริงมันจะแข็ง นะครับ ตัวนี้ก็จะ เวลาน้ำมันพุ่งมานะครับ นี่น้ำพุ่งมามันมาดีดตัวนี้นะครับ มันก็ดีดน้อยนะครับ เมื่อดีดน้อยก็ทำให้ มันตีตรงนี้นะครับ นี่ตีกระเดื่องมันตีตรงนี้ นะครับแรงน้อย ก็ทำให้ไม่หมุนเลยก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการเราก็ นี่นะครับเลื่อนตัวนี้นะครับร่องเพราะว่าข้างในเนี่ยมันจะประกอบไปด้วย ลวดนะครับเดี๋ยวพี่น้องมาดูลวด นี่แหละครับเห็นนะครับลวด ถ้าเราเลื่อนก็สามารถหมุนได้นะครับหมุนได้ หมุนแล้วก็ให้ลวดมันตรงที่ล็อกนี่นะครับเห็นล็อกมันนะครับ เพราะฉะนั้นต้องการแข็งต้องการอ่อน นะครับ อันนี้ตอนแรกเขาตั้งมาจากร้านนี่มันแข็งมากนะครับใส่ไป มันแทบจะไม่ดีดเลยนะครับ ผมก็เลยมาปรับตัวนี้ง่ายๆนะครับพี่น้องวิธีปรับก็คือกดลง แล้วก็หมุน หมุนแล้วเราก็ใช้มือนะครับดีดตัวนี้ดู หาว่าดีดไปแล้ว มันเบา ก็สามารถใช้ได้นะครับ หากว่าสปริงอ่อนเกินไปมันก็จะหมุนตัวนี้ นี่แหละครับตรงนี้แหละ จุดที่เราสามารถที่จะตั้งให้มันหมุนได้นะครับตัวนี้หมุนรอบองศาได้ เดี๋ยวพี่น้องไปดูการใช้ด้วยกันนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับผมลองใช้จริงเลยนะครับ ใช้ที่สระ พอดีผมจะยิงเข้าในสระเลี้ยงปลาก่อนนะครับ เพื่อให้ปลาเขาตื่นเต้นก่อน อันนี้ผมซื้อมาเพื่อใช้ใน นาปรังนะครับผมซื้อมา2ตัวนะครับพี่น้อง ตัวหนึ่งนะครับ 1,100 บาท ตัวหนึ่ง 1,100 บาทนะครับเป็นบิ๊กกันใช้ในสวนโดยเฉพาะเลยนะครับ อันนี้ผมก็จะใช้กับปั๊มน้ำ 1.5 แรงนะครับ ก็ ท่อส่งผมฝังเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมลดเหลือท่อ1นิ้วนะครับมาสวม เดี๋ยวพี่น้องไปดูด้วยกันนะครับว่าจะแรงหรือไม่นะครับ นี่แหละครับพี่น้อง ลองดูแล้วนะครับ ดูแรงมากนะครับแรงเต็มพิกัดเลยนะครับพี่น้อง ซึ่งผมตั้งเอาไว้180องศาครับ นะครับ โน่นนะครับน้ำเลยขอบสระเลยนะครับ เดี๋ยวกลัวขอบสระจะพังทลาย นี่แหละครับพี่น้องครับ ผมซื้อมา2ตัวนะครับตัวละ 1,100 บาทนะครับ ตอนมันตีกลับนี่มันจะเร็วมากนะครับ เมื่อมาถึงจุดที่เราตั้งเอาไว้มันก็จะค่อยๆหมุนช้าๆนะครับ นี่แหละครับก็จะหมุนตีคืน ก็เป็น บิ๊กกันนะครับ เป็นปืนน้ำที่ผมซื้อมาสำหรับใช้ทำนาปรังนะครับ แล้วก็ใช้ในการทำนาใช้น้ำน้อยนะครับ ก็ได้ผลเป็นที่น่าพอใจนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามให้ขวัญกำลังใจสุดาฟาร์มด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่น้องนะครับ ขอหยุดเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ